ขั้นตอนการใช้บริการเครื่องคืนหนังสืออัตโนมัติด้วยตนเอง Book Drop หย่อนหนังสือลงในตู้ และตรวจดูว่าหนังสือลงไปเรียบร้อยแล้ว รับคืนเฉพาะหนังสือที่ยืมจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ทรัพยากรสารสนเทศอื่น ๆ เช่น ซีดีรอม ดีวีดี เทป กรุณาติดต่อคืนที่เคาน์เตอร์บริการ การคืนหนังสือจะสมบูรณ์ต่อเมื่อ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับคืนหนังสือเรียบร้อยแล้ว หลังจากส่งคืนแล้วหนึ่งวัน ควรตรวจสอบรายละเอียดการยืม ที่หน้าจอสืบค้นข้อมูลเว็บ โอ แพค ที่ ดับเบิลยู โอ พี เอ ซี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หากเกินกำหนดส่งและมีค่าปรับ ให้ติดต่อชำระที่เคาน์เตอร์ยืมคืนในวันและเวลาทำการ สามารถติดตามข่าวสารของแผนกงานห้องสมุดได้ที่ ไลบรารี ดอท โอ เอ อาร์ ไอ ที ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไลบรารี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ แฟนเพจ